ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมา Lao Hai Fang ต่อไปครับขอบคุณครับ คนไทยและชาวอาเซียนจะต้องได้รู้ความจริง เรื่องความจริงที่คนไทยและชาวอาเซียนจะต้องรับรู้และหลายๆบทความที่ได้เล่าขึ้นมานั้นล้วนแต่ต้องการให้คนไทยในชาติได้ตระหนักรู้ถึงความจริงในสถานการณ์ในปัจจุบันและมันควรจะถึงเวลากันแล้วหรือยังที่คนไทยทั้งแผ่นดินควรจะหันหน้ามาสามัคคีกันอย่างจริงจังเพราะในระบอบการปกครองของประเทศไทยนั้นเป็นระบอบประชาธิปไตยที่ควรจะต้องแยกแยะกันให้ออกระหว่างการเมืองในประเทศกับความรักและความหวงแหนแผ่นดินของตนเอง หลายคนอาจจะมีมุมมองของตนเองว่าผมฝักใฝ่ต่ออำนาจของสหรัฐอเมริกายุโรปแต่มีอคติกับประเทศจีน งั้นผมจะเล่าความจริงให้ทุกคนได้รับรู้เอาไว้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยในช่วงเวลาสิบปีที่ผ่านมาบ้าง ตลอดระยะเวลาสิบปีที่ประเทศไทยได้ดุลการค้าในการส่งออกจากประเทศสหรัฐอเมริกาและยุโรปรวมไปถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้และประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยสูงถึงกว่า แปดแสนล้านบาทต่อปี ในขณะที่ประเทศไทยนั้นเสียดุลการค้ารวมทั้งหมดให้กับประเทศเหล่านี้แค่เพียง สามแสนล้านบาทต่อปีเท่านั้น และนอกจากนี้ประเทศไทยก็ยังได้มีข้อตกลงสนธิสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่ทันสมัยทางด้านการทหารระบบการขนส่งมวลชนวิทยาศาสตร์และการแพทย์ให้แก่กันด้วย แต่ประเทศไทยนั้นกลับต้องสูญเสียดุลการค้าให้กับประเทศจีนสูงถึงปีละกว่า หกแสนล้านบาท และที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือการเสียดุลการค้าของสินค้าประเภทกากและสารเคมีที่เป็นพิษที่เหลือจากการผลิตอาวุธนิวเคลียร์และสารพิษที่ไม่สามารถทำลายทิ้งได้และได้ถูกนำมาเป็นสารพิษในการกำจัดแมลงและสารพิษควบคุมหญ้าในภาคการเกษตรของไทยที่เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นได้นำมาจากจีน ปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงแต่ทำให้หน้าดินนั้นเสื่อมโทรมลงและทำให้ภาคการเกษตรของไทยอ่อนแอลง จึงเป็นเหตุให้กลุ่มทุนจีนได้แทรกตัวเข้ามาเป็นผู้ควบคุมกลไกราคาผลผลิตของคนในชาติไทยไปเป็นจำนวนมาก และต้องนำปุ๋ยเคมีและสารพิษในภาคการเกษตรผ่านนายทุนจีนเข้ามาอีกด้วย นอกจากนี้ในการทำการค้าขายกับจีนนั้น ก็จะไม่มีหรือยินยอมถ่ายทอดเทคโนโลยีที่สำคัญให้กับประเทศไทยเลย ต่างจากกลุ่มมหาอำนาจที่ปกครองระบอบประชาธิปไตยเหมือนกัน การค้าขายกับจีนกว่า สิบ ปีที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยแทบไม่ได้ผลประโยชน์อะไรสักอย่าง นอกจากจะเสียดุลการค้าจำนวนมากแล้ว แถมสินค้าที่นำเข้าก็ล้วนเป็นกากสารเคมีที่เป็นพิษ ที่ถูกนำเอามาทิ้งในผืนแผ่นดินไทยทั้งสิ้น นี่ขนาดไม่นับรวมแร่โลหะตะกั่วพิษ แบตเตอรี่ขยะพิษจำนวนมหาศาล ที่ถูกส่งเข้ามาขายในรูปแบบของสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาถูก นอกจากนี้ก็ยังมีสมาคมเถื่อน โรงเรียนเถื่อน ยาเสพติดและมาเฟีย ที่มีอำนาจควบคุมรัฐบาลไทยมาหลายยุคหลายสมัย รวมไปถึงนโยบายที่ส่งเสริมการดูดเงินเอาภาษีของประชาชนไปเป็นจำนวนมาก และการออกกฎหมายที่เอื้อเฟื้อประโยชน์ การถือครองที่ดินในประเทศให้กับคนจีนด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญมากที่ผมได้พยายามจะเตือนคนในชาติให้เกิดหูตาสว่างขึ้นมา และการมีอคติต่อคนจีนของผมนั้นมันไม่มีอยู่เลย แต่มีสิ่งที่เลวร้ายและน่ากลัวที่สุด ก็คือแผนยุทธศาสตร์ของผู้นำจีนต่างหาก ที่ต้องการจะเปลี่ยนการปกครองของประเทศไทย ให้กลายมาเป็นการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์แบบจีน เหมือนเขมรกับลาวในปัจจุบันนั่นเอง คนจีนมาท่องเที่ยวในไทยก็เป็นแค่กลุ่มคนส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่คนจีนส่วนใหญ่กินอยู่และพักในโรงแรมของคนจีนในประเทศไทย ผู้ประกอบการในไทยและคนในชาติ ซึ่งไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรสักอย่าง เหมือนในประเทศลาวกับเขมรในปัจจุบัน โรงแรมหรือที่พักหรูๆในเขตเศรษฐกิจพิเศษเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของคนจีนทั้งหมด และเราก็ลองมาย้อนดูความจริงของผู้นำเขมรอย่างฮุนเซนกันบ้าง ว่าทำไมปีนี้เขาถึงมีความกระหายอยากจะเคลมเอาวัฒนธรรมของไทยไปเป็นของเขมรเป็นอย่างมาก ฮุนเซนรู้ดีมาตลอดว่าเขมรนั้นเคยตกเป็นเมืองขึ้นของสยามมานานแสนนาน ในยุคสมัยของรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าของไทย ก็มีการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยมายังพระมหากษัตริย์และระดับชนชั้นปกครองในเขมรที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากสยาม ไม่ว่าจะเป็นชุดประจำชาติไทยโบราณ โขนและศิลปะ รวมไปถึงวรรณคดีต่างๆ นิทานพื้นบ้าน เรื่องเล่าในวัง การฟ้อนรำ เพื่อเตรียมถวายงานต้อนรับผู้ใหญ่ในสยาม และรวมไปถึงความพยายามของชาวสยาม ที่จะทำนุบำรุง และอนุรักษ์ปราสาทหินต่างๆของเขมรเอาไว้ เพราะล้วนเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ วรรณกรรม และความเชื่อของพราหมณ์ฮินดูของอินเดีย ที่บันทึกเอาไว้ในปราสาทหินต่างๆ ว่าพระมหากษัตริย์นั้นเปรียบเสมือนสมมุติเทพ ลงมาปกครองไพร่ฟ้าประชาชนนั่นเอง ฮุนเซนเองก็รู้ดีว่าหลังจากฝรั่งเศสได้ยึดเอาเขมรไปเป็นเมืองขึ้นแผ่นดินเขมรนั้นก็พบแต่ความทุกข์ยากหลังจากไม่มีสยามที่เคยปกครองเขมรให้มีแต่ความสงบสุขมายาวนาน ฮุนเซนก็รู้ดีว่าไม่มีสยามปกครองเขมรแล้วก็เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองและก็มีหลายชีวิตนับหลายแสนคนที่ได้รอดพ้นจากการถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยการหนีมาพึ่งใบบุญของคนสยามด้วย ฮุนเซนก็รู้ดีว่าหากนับเอากองกะโหลกของคนที่ตายในเขมรที่ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองนั้นมาเรียงกองกันก็จะสูงท่วมปราสาทหินที่คนเขมรภาคภูมิใจกันมากในปัจจุบันด้วย ฮุนเซนก็รู้ดีว่าประวัติศาสตร์ของชนชาติเขมรดั้งเดิมนั้นไม่เคยมีวัฒนธรรมเป็นของตนเองเพราะกว่าหลายศตวรรษที่ผ่านมานั้นชนชาติเผ่าพันธุ์ของเขมรก็ได้เป็นแค่ทาสและตกเป็นเมืองขึ้นมาโดยตลอดฮุนเซนก็รู้ดีว่าไม่มีช่างฝีมือชาวเขมรจะสามารถซ่อมแซมทำนุบำรุงปราสาทหินขึ้นมาได้เพราะคนเขมรนั้นไม่ได้เป็นผู้สร้างมันขึ้นมาและรู้ดีว่าไม่เคยมีช่างฝีมือชาวเขมรคนไหนเลยที่สามารถจะประดิษฐ์และสลักผลงานของงานวรรณกรรมที่งดงามอ่อนช้อยให้ได้เหมือนชาวสยามผู้เป็นต้นแบบงานศิลปะสมัยโบราณได้ ขนาดปัจจุบันนี้ช่างฝีมือชาวเขมรเองก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างตำหนักราชวังโบราณของกษัตริย์เขมรให้สวยงามเหมือนชาวสยามได้ ช่างฝีมือชาวเขมรที่สร้างพระราชวังโบราณในปัจจุบันนี้ก็ยังเปรียบไม่ได้กับความสวยงามของวัดธรรมดาในประเทศไทยเท่านั้น การโหยหาวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นของประเทศเขมรมันจึงเป็นความใฝ่ฝันสุดท้ายของฮุนเซนก่อนที่เขาจะลาลับไปจากโลกใบนี้ แต่ด้วยสติปัญญาอันน้อยนิดของฮุนเซนและการไม่มีความชำนาญในการลอกเลียนแบบวัฒนธรรมไทยอย่างถูกต้องและถ่องแท้ของเขาเลยทำให้ภาพศิลปะต่างๆของเขมรออกมาอุจาดและน่าอดสูใจไปทั่วโลก นอกจากไม่มีความสวยงามแล้วก็ยังดูน่าเกลียดและดูสกปรกไม่มีความสวยงามสักอย่างเพราะเขมรนั้นไม่เคยมีวัฒนธรรมเป็นของตนเองเลยและความพยายามลอกเลียนแบบศิลปะวัฒนธรรมของไทยเขมรก็ไม่สามารถทำได้เพราะไม่มีความรู้ด้านศิลปะของชาวสยามเลย จึงมีสิ่งเดียวที่ฮุนเซนจะทำได้นั่นก็คือความพยายามที่จะเคลมเอาวัฒนธรรมของไทยโบราณไปเป็นวัฒนธรรมร่วมกันกับเขมรแม้จะรู้ดีว่ามันไม่ใช่และมันไม่ถูกต้องเลยก็ตามแต่เลือดและสันดานเขมรนั้นนับตั้งแต่พญาละแวกเป็นต้นมาเขมรก็ไม่เคยคิดที่จะสร้างวัฒนธรรมของตนเองขึ้นมาเลยมีแต่จะคอยสวมรอยเอาวัฒนธรรมของคนอื่นมาเป็นของตนเองเท่านั้น โจรชนำทเมย ประเพณีสาดน้ำของเขมรแท้ๆที่มีมายาวนานหลายปีกำลังจะสูญหายไปในยุคของฮุนเซนแค่เพียงต้องการเปลี่ยนมาใช้คำว่าสงกรานต์ให้เหมือนกับของไทยและลาวแค่คาดหวังให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในเขมรให้มากขึ้นถึงขนาดยอมทำลายประเพณีที่มีเหลืออยู่อันเดียวของเขมรให้สูญพันธุ์หายไปจากชนชาติเขมร สิ่งนี้ก็ชี้ให้เห็นถึงความจริงของสติปัญญาอันน้อยนิดของฮุนเซน และพฤติกรรมของฮุนเซนก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเขมรด้วยกันเอง เขมรแดงฆ่าคนในแผ่นดินของตนเอง และฮุนเซนก็ฆ่าวัฒนธรรมประเพณีของตนเองด้วยเช่นกัน นี่คือนิสัยที่แท้จริงของผู้นำเขมรในทุกยุคทุกสมัยที่ถูกสาปแช่งให้เข่นฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตนเองและฮุนเซนก็กำลังจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์วัฒนธรรมของชาติตนเองเหมือนกัน และการออกมาเรียกร้องการใช้วัฒนธรรมร่วมกันกับชาวสยามก็ยิ่งตอกย้ำให้ทุกคนในประเทศไทยกลับไปสืบหาความจริงว่าชนชาติเขมรและการค้นพบปราสาทหินที่ภาคภูมิใจของคนเขมรนั้นเคยเป็นเมืองขึ้นของชาวสยามมานานแสนนาน และคนทั้งโลกต้องปลาบปลื้มใจว่าคนสยามก็ยังมีจิตใจที่งดงามมากที่ยังช่วยอนุรักษ์ปราสาทหินเอาไว้เป็นอย่างดีไม่ได้ทำลายมันทิ้งไปและมอบเอาไว้ให้คนเขมรเพื่อให้คนเขมรรุ่นหลังระลึกถึงความมีเมตตาจิตที่ดีต่อคนเขมรของคนสยามในอดีตด้วย ภาพที่จารึกไว้ในปราสาทหินชี้ให้เห็นถึงความเป็นมาของสมมุติเทพที่เคยปกครองชาวเขมรมายาวนาน ภาพที่จารึกในปราสาทหินชี้ให้เห็นถึงกองทัพอันเกรียงไกรของชาวสยามในอดีต ภาพที่จารึกในปราสาทหินชี้ให้เห็นถึงศิลปะการต่อสู้และความเป็นอยู่ของชาวสยามในยุคปกครองเขมร และในอนาคตจะเกิดปราสาทหินขึ้นมาใหม่แต่จะเป็นการสลักภาพประวัติศาสตร์การล่มสลายลงของชนชาติเขมรในยุคที่ฮุนเซนปกครองประเทศ และภาพจารึกปราสาทหินใหม่ก็จะเต็มไปด้วยภาพของทาสแรงงานชาวเขมรที่ร้องโหยหวนอ้อนวอนอย่างน่าเวทนาต่อคนจีนที่ขึ้นมาเป็นเจ้านายแรงงานทาสของชาวเขมรด้วย ขอขอบคุณบทความอาจารย์เดชานฤนาถ